ตอนนี้ยังไม่ค่อยอยากผอมเท่าไหร่ครับ แค่นี้สาวๆก็ดราม่าเยอะแล้วครับ
สาวๆดราม่าเหรอใช่ไหมที่ใช้คำว่าสาวๆดราม่าเยอะแล้วใช่ไหม
ก็
ใช่ไหมใช้คำว่าดราม่าใช่ไหม
ช่วง ใช่ครับ
กูไม่เห็นผอมไม่เห็นอ้วนก็ดราม่ากูตลอดเลย กูควรต้องทำไงวะ ไม่ว่ากูจะผอมกูจะอ้วน ก็ดราม่าตลอดเลยนะ ฮะ
แต่ตามจริง
หรือกูต้อง หรือว่ากูต้องสวย
ดราม่ามันคือธรรมชาติครับถ้าแอคปั่น เราสามารถที่จะเปลี่ยนแอคปั่นให้เป็นความรักของเราได้ ถ้าเขาเตาะเรามาปุ๊บ เราก็เตาะเขาไปคืน ถ้าสมมุติเขาบอกว่า
ไม่หมายถึงในอนาคตเขาจะมารักเราหรือเราจะไปรักเขาหมายถึงแอ๊กปั่นเรากับแอ๊กปั่น
ก็ตามความจริงเขาก็ต้องมารักเราครับ
ไม่มีทางรักมึงหรอก
เอาจริงๆ
คนมันสั่งเอามาจากไหนมันก็สั่งมันคือเก่านั่นแหละ
ลองดูสิเขาคอมเมนต์ผมเปิดตัวแฟนได้เปิดตัวแฟนได้แล้วนะไปนู่นไปนี่ไปนั้นไปนั่นไปนู่นไปนู่นกินด้วยกัน
ทีนี้
อะไรวะ
อันนี้ผมจะบอกให้ว่าแอ๊กปั่น วันนี้มันไม่ชอบเรา วันข้างหน้า เราจะไปทำบุญ100 วัดช่วยคน100 ล้านคนมันก็ไม่ชอบเรา
แต่ผมก็ตอบมันไปนะ
อย่าไปตอบมัน
ตอบไปแล้ว
อย่าไปตอบ
ถ้า
มันนั่งไอ้ตอบกู
ผมก็ตอบไปแล้วอะ ถ้าสมมติ ไม่พาไปแล้วเตงจะพาเข้าไปหรือเปล่าล่ะ
ถ้ามึงให้มันพาไปมันจะพามันกันขี่รถลงคลองมันจะขาด
ผมก็เลยว่าเขาก็อยากเห็นหน้าเตงเหมือนกัน ไอ้พวกที่ไม่ชอบใส่รูปโปรไฟล์
เฮ้ย ไม่ต้องไปอยากเห็นหน้าหรอก รวมๆมึงจะต้องรู้ว่ามันออกมาทางเดียวกับเราหรอก มันออกมาจากทางเดียวกับเราแหละ เฮ้ย หรือไอ้ปั่นออกทางตูด นั่นแหละ คนไม่ชอบยังไงมันก็ไม่ชอบอยู่วันค่ำเลยทำให้ดีทำดีให้ตายมันก็ไม่ชอบหรอกอย่าไปซีเรียส ไม่โฟกัส โฟกัสแค่ข้างหน้านี่ ไม่ใช่ตากล้องที่ถ่ายอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ยังอะเฮ้ย
ก้อนสีร่องก็ต้องมีการ test นิดหน่อย จะเป็นบ้าที่
ยัง
จะเป็นบ้าที่
มึงที่เป็นบ้า
อ่ะนะครับเอาเพลงช้าๆอีกสักหน่อยเนาะ ลองเอาทั้งช้าทั้งเร็วทั้งช้าทั้งเร็วผสมกันถ้าเร็วเลยมันก็เดี๋ยว FC จะช็อก เคยได้ยินนิยามคำนี้ไหม เดี๋ยวเด็กมันช็อก อันหนึ่งผลงานเพลงมอบให้กับทุกคนครับซิงเกิลของนุกครับที่ทำให้ใครหลายๆคนได้รู้จักนุกธนดลครับ